ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ สี่ ล้อซิ่งโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับเครื่องยนต์แทรกเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น รุ่น แอล สี่สิบ กับ แอล สามสิบสอง นะครับ จะเป็นรถเล็กลงอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ว่า สอง รุ่นนี้ครับจะใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตรนะครับ ครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะ ทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเอง แบบ พื้นๆเลยนะครับ ก็ มาดูคลิปนี้ได้นะครับ แต่ว่าเป็นแค่คลิปทฤษฎีนะครับ ไม่มีปฏิบัติให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันโอเคครับ ไปฟังกันเลยว่า แอล สี่สิบ กับ แอล สามสิบสอง นะครับ รถเล็กของเรานะครับ เครื่อง สาม สูบนะครับ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ว่าจะใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตร ครับผมสำหรับเครื่อง แอล สี่